ย่าย่ามาแล้วจ้า
4-5 วันหลังจากรื้อกระถางออก แตกหน่ออ่อน ใบอ่อนออกมาให้เห็นเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้จะพามารื้อกระถางบอน black magic นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ บอนดำ black magic ปลูกได้ทั้งลงดินและปลูกลงน้ำนะคะ ที่ในล้อรถยนต์ ย่าย่าสังเกตว่าปลูกไประยะหนึ่งแล้ว เขาไม่ค่อยแตกหน่อแตกกอเท่าที่ควรนะคะ ก็เลยตัดสินใจ ยกกระถางมาดูค่ะ เนี่ยค่ะรากเยอะรากเยอะแสดงว่า รากทำงานดีอยู่นะคะ แต่ในกระถางหรือว่ากระถางนี้อาจจะเป็นพื้นที่แคบเกินไปนะคะ ก็เลย รื้อกระถางออกค่ะ เอาต้นบอนเนี่ยออกจากกระถางเลย เขาจะได้มีอิสระมีพื้นที่กว้าง ก็กว้างประมาณ1ล้อรถนะคะ ก็กว้างกว่าที่อยู่ในกระถางนะคะ นี่รากน้องเต็มเลยค่ะ อุ้ย รากเยอะ เพื่อนๆดูสิคะ รากเต็มเลย จับถอดกระถางหมดเลยทุกต้นค่ะ ใส่กลับลงไปใหม่นะคะ เพราะว่าในล้อรถมีน้ำอยู่ ใส่น้ำไว้แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวลูกน้ำนะคะ ในล้อรถ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป ที่ย่าย่าสังเกตนะคะ ยุงมักจะไม่ค่อยมาวางไข่ค่ะ ล้อนี้กระถางเบียดกันแน่นเลยค่ะ ดึงออกยากมากเลย อุ้ย เนี่ยค่ะ ดึงยากมาก อุ้ย ออกแล้วค่ะ รากยาวเหมือนกันนะคะ รากยาวทุกต้นเลยค่ะ กระถางที่ถอดออกมาก็เอาไปใช้งานอื่นได้ค่ะ ใส่น้ำลงในล้อรถแล้ว 4-5 วัน เราก็สำรวจในล้อรถนะคะว่ายังมีน้ำอยู่อีกไหม ถ้ามีน้ำอยู่อีก ก็ไม่ต้องเติมใหม่ค่ะ เป็นความสะดวกมากเลย เราไม่ต้องรดน้ำในทุกๆวันนะคะ ผ่านไปไม่กี่วันนะคะ สังเกตที่ต้นบอนเริ่มแตกหน่อใหม่ ใบเล็กๆเริ่มกางออกมาค่ะ เขาแตกหน่อแล้วนะคะ เพราะว่าการอยู่ในกระถางกับการอยู่ในล้อรถพื้นที่ไม่เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าอากาศร้อนมากๆ เราก็ฉีดน้ำได้ค่ะ เพราะบอน black magic สามารถอยู่ได้ทั้งบนดิน ทั้งในน้ำตรงนี้อยู่ใต้ล้อรถนะคะ ก้านบอนใหญ่มาก พอแตกยอดออกมา ยอดก็ใหญ่ค่ะ พอน้องกางใบออกมา ใบก็ใหญ่ไปตามกันค่ะ บอน black magic หากอยู่ที่ร่มเกินไป ใบจะเป็นสีเขียวนะคะ แต่เวลาเขาแตกยอดใหม่ ยอดเขาก็จะเป็นสีเขียวมาก่อนนะคะ พอมาอยู่กลางแดด เจอแดดเยอะ ใบก็เริ่มกลายเป็นสีดำค่ะ จึงเป็นที่มาของคำว่า black magic ตรงนี้แดดจะร้อนครึ่งวันเช้านะคะ เพราะอยู่ทางทิศตะวันออกของบ้าน แต่เช้านี้ร้อนมากนะคะ ทุกๆคน ย่าย่าถ่ายภาพพระอาทิตย์เวลา 6:45 น.ร้อนตั้งแต่เช้าเลยค่ะ โลกร้อนขึ้น แต่อย่าให้ใจร้อนตามนะคะ ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ในทุกๆวันค่ะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย